안녕하세요 วันนี้จะ พามาเที่ยวตลาดกันนะคะ วันนี้เราจะมา เที่ยวตลาดเกาหลีนะคะ ชิจังนั่นเองนะคะ ก็ ตอนนี้กำลังขับรถไปอยู่นะคะ วันนี้นะคะเป็นวัน นี่วันอะไรอ่ะ <laughs> โอป้าออนึน วันนี้วันศุกร์ <laughs> จำวันไม่ได้นะคะจำวันไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อนนะคะอืมรถเยอะเลย นี่นะคะ อ๋อ ชามานี เดี๋ยวเราไปจอดรถกันสักครู่ ได้ที่จอดรถแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็จะไปเดินตลาดกันนะคะ อืม วันนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เงียบเชียบดีอันนี้ตลาดสดเลยนะคะ ตลาดสดเกาหลี มีเสือด้วย ชวบ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูของกันนะคะ นิ่งๆหน่อย โอเคตามมันมาเลยจ้า ถ้วยถังกะละมังหม้อจาน ผลไม้สด มีอะไรที่เราอยากได้มั่ง น่ากิน แอปเปิล ไปซื้อพันชั่นกันนะคะ อืม กุ้งหอยปูปลาเต็ม แบบว่าหลากนี่เลย พันชั่น กิมจิเกาหลีนะคะ ส่วนนี้ก็ขนมเกาหลี นี่นะคะ ตลาดเขาก็จะมีความหลากหลายนะคะ ไม่ได้แยกโซน ปะปนกันไปหมดเลย แต่ละที่ก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ เราก็ได้มาแล้วพันชั่นห่อใหญ่เอาไว้กินข้าวที่บ้านนะคะ ปลานะคะ ดูของไปเพลินๆมีทั้ง ผลไม้นะคะ ช่วงนี้ลูกพีชนะคะ หมื่นวอน ดูบรรยากาศไปค่ะ ที่นี่เขาก็มีพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายนะคะ มีปลาแห้ง อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ เยอะมากๆ นักจีเหรอปะ
낙지 오징어.
นักจีโอจีงอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเข้าไปร้านใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปกินนะคะ ได้ไปแล้วนะคะ เย้ ข้างในนี้จะมีอาหารสำเร็จรูปด้วยนะคะ อันนี้อร่อยนะคะ ปูปรุงรส ป้าเอาอะไรไป ของทอดนะคะ อันไม่ค่อยกิน ป้าอันอันนาอันโมโกะ
아, 오빠 혼자.
นี่ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการมาตลาดนะคะ ก็ได้พันชั่นนะคะ เวลามาซื้อของนี่ไม่ค่อยได้ลีลานะคะ ต้องรีบมารีบไปนะคะ ไม่รู้จะรีบไปไหนเนาะก็เดี๋ยวก็จะกลับไปบ้านนะคะ แล้วก็ไปเตรียมตัวส่งของนะคะ วันนี้ก็พามาเที่ยวหลายที่เลยนะคะ ก็ไปไหนมาไหนเนาะอันก็จะพยายามทำคลิปมาให้นะคะเผื่อคนที่คิดถึงเกาหลีเนาะแล้วก็อยากมาเที่ยวเกาหลีหรือว่าอยากมาใช้ชีวิตอยู่เกาหลีนะคะ จะได้มีนะคะ <laughs> ตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละแต่แล้วแต่ละเขตนะคะ ก็จะอยู่ไม่เหมือนกันของอันจะเป็นออกแนวกึ่งนะคะ กึ่งชาวบ้านนะคะ ไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ อยู่ปกตินะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบอยู่อยู่ข้างนอกเมืองนะคะ ก็อยู่ในเมืองเล็กๆนะคะ เมืองเล็กๆของอันน่าจะอยู่ทางใต้สุดเนาะเดี๋ยวอันฝากคลิปนี้ไปด้วยละกันนะคะ เดี๋ยววันหลังอันไปที่ไหนอันก็จะทำคลิปสวยๆมาฝากอีก เก็บภาพบรรยากาศเกาหลีไปฝากคนไทยนะคะ บ๊ายบาย